มาทานอาหารนะครับที่ไคเซนแบกนะครับ ก็มีซุปนะครับ ซุปหัวมีให้เลือกระหว่างซุปหัวหอมกับซุปผัก แล้วก็มีไส้กรอกให้นะครับ มี fromage มีชีสให้นะครับ ไว้โรยที่ซุป แล้วก็มีขนมปังไว้ให้ทานกับซุปนะครับ ทั้งหมดนี้เมนูนี้นะครับ ก็ราคาไม่ถึง สิบ ยูโรนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็มาทานข้างในมีผมสั่งโค้กด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีขนมปังมาด้วย ขนมปังมาเพิ่มต่างหากนะครับ นะครับ ก็เป็นอาหาร
Elle arrive euh, dans cinq minutes.
แล้วก็อันนี้น้ำนะครับ เป็นน้ำยี่ห้อที่มาจาก เออเป็นน้ำแร่มาจากคริโบฟิเล่นะครับ อันนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆมาเที่ยวแคว้น Alsace หรือว่าแคว้นกองแตสนะครับ ก็มาทานกันได้นะครับ